เฮ้ยทำไมทางมันดูแบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน
สัมภาษณ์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  เอา
ตัวเด็ก
อะไรอ่ะ
ใจ
ทิ้งที่ช็อตทิ้งที่ช็อตไว้
มันเหนียว
เอ้ยมันเหนียว
เข้ามาดิกูช็อต
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
quest เหรออันนี้เหมือนทำ quest เลย
500 meta point
อ๋อทำ quest ว่ะ เอ้า
อ้าว
เอา
ใครกดอะไรไปอ่ะ
กูมันไม่ได้ทำอะไรเลย
กดเลยเหรอ
โอ้โหแล้วเอาอันยากมาด้วยนะ
โอ้
โอ้ยกระเด้า
เฮ้ย แล้วใครเขาเข้าไปสิงในตัว
ไม่รู้ว่า sound player คืออะไรเล่นเพลงอ่ะให้ monster แบบสนุกขึ้นอ่ะหรืออะไร
รอ
อาจจะเล่นแบบไม่ต้องไม่แบบไม่กลัวปะแบบเปิดเพลงแล้วเพื่อไม่ให้เรากลัวอ๋อ อุ้ยลองเปิดนะลองเปิดได้ปะ
อ๋อเล่นตบมุกเหรอ มีมุกเดียวเหรอ
อ๋อ
ก่อนสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงในการ น่ากลัวว่ะ น่ากลัวผี อ๋อทางลงทางเดิม ไปหาใหม่
อุ้ย
ไฟแดง
ไฟแดง
ไอ้เชี่ยตัวปืนไอ้เชี่ยนี่กูสัมภาษณ์ไม่ได้เพื่อน
<laughs>
ไอ้เหี้ยสัมภาษณ์ปุ๊บคือแบบไส้แตกอ่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ทุกคนดูครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เขาลังเลงอยู่นะฮะ
สัมภาษณ์หน่อย
มาสัมภาษณ์ ชื่ออะไรอ่ะ
ยื่นไหมยื่นไหม
ยินแล้วยินแล้ว
เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้า
โอ้
โอ้โห มันตอบแล้ว
มันไม่คุยด้วยเลยสัส
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยมัน
โอ้ยมันทำอะไรอ่ะอ้าว
ดึงกูเอ้ยนี่
ว่าละ
มีไม้รู้สอดยาว
สัมภาษณ์สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ใครครับ
<laughs>
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูจะทิ้งกูด้วย
สัมภาษณ์เอ้าหุย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเอ้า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 
อุ้ยมันเอาไอ้คน มันเอาไม่เลิก เพื่อนมันเอาไม่เลิกเลย
อ๋อเอ้าอ๋อปั๊มหัวใจได้ปั๊มหัวใจได้ต้ามีที่ปั๊ม
เอาแล้วต้า
เจเราต้องจุกเจเจเอาเนี่ยสองคนนี้
สวัสดี
เสียงอะไรอ่ะด้านขวา
เราต้องหยุด
ว้ายอะไรอ่ะไฟ
โอ้ยเรา
ว้า โอ้ โห
ไฟไหม้
สัมภาษณ์
เอิร์ธหัวพึ่งแตก
ยังจะสัมภาษณ์
เชี่ย เดี๋ยวทำไมไฟมันลามอ่ะนะครับทำไมไฟลามครับ
ไฟตามไฟตามไฟตาม
อ๋อมันตามมานี่หว่า
อุ้ยเจเจเจเต่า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 งอย อุ้ยปืนอีก
กูไม่รู้เว้ยกูไม่รู้แล้วมันเยอะเหลือเกิน
ปิด อ้าวแล้วตา เราทิ้ง
เดี๋ยวต้าก็มา
<laughs>
ไปแล้ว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 
ไฟไหม้ไฟไหม้อ้า
โอ้ลี่27,000ไป27,000 น่าจะง่าย
เจนี่กูสัมภาษณ์ไม่ได้เพื่อนไอ้เจนี่กูสัมภาษณ์ไม่ได้
ทุกคนดูครับเขาลังเลงอยู่นะฮะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย
มากูสัมภาษณ์ ชื่ออะไรอ่ะ
ยื่นไหมยื่นไหม
ยินแล้วยินแล้วเห็นไหม
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
ว้าว
โอ้ย เชื่อมันไม่คุยด้วยไอ้สัส เชื่ออะไรอ่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
โอ้ยเชี่ยเท่เอ้ยช่วยด้วยมัน
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะอ้าวน่ะ
มันดึ
กูว่าละ
งกู มีไม้ในสอดยาวยาวยาว
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะพิมพ์ตูดกูแล้วนะ
ว้าวว้าวว้าว
Bro what
เพื่อนมันเอาไม่เลิกเลย
ต่ออ้าว
ทุกคนครับคือมันเล็งผมอยู่ครับทุกคนครับ ถ้าผมตายไป
ทำไม
กลับไปแล้วครับเขากลับไปแล้วครับยังไงจังหวะนี้
อ๋อนี่เห็นไหม
กลับไปเล็งใครเขาเล็งใครครับเนี่ยเขาเล็งเห็นใคร
กลับไปเอากูไง
เขากำลังจะไปเอาใครเอ่ย
กูช่วยไป
มึงวิ่งอย่างไวอ่ะเขากลับเลยหายไปเลย โอ้โหสัมภาษณ์
กูสัมภาษณ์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 
ไฟไหม้ Hell on earth เพื่อนกูแตก Shit bro ทำไมมันถึงจังวะมันตึงจังวะ
สัมภาษณ์
ทุกคนครับทำไมไฟลามครับ
ไฟตามไฟตามไฟตาม
แคท อ๋อมันตามมานี่หว่า
เฮ้ย
กูไม่รู้แล้วโอ้โหมันเยอะเหลือเกิน
โอ้9.9
9,000 เอง
โอ้ 9,000
แล้วนี่อะไรอ่ะปืนช็อต
ปืนช็อตปะ
สติกแพงเหรอ
มันจะช็อตได้เหรอวะ ปึ้งเฮ้ยไกลอยู่นะที่ช็อตอะ
เฮ้ยโอ้โหช็อตสติ๊กก็ไกลอยู่นะ
เนี่ยช็อตดิ โอ้ยอ้วมันจะช็อตได้เหรอวะ โอ้ยอ้ว แหวะ
เออ
เฮ้ยทำไมทางมันดูแบบ เฮ้ย อะไรอะ
โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน
สัมภาษณ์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  อ้าว
กูเด็ก
เฮ้ยนี่ติ๊กนี่หว่าปืนช็อต
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ อะ
ช็อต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 
โอ้ยอะไรวะนะกูเห็นอะไรอะ
ไปแล้ว
สวย
ไปแล้วกูไม่มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันเร็วมากมันเร็วมาก
อะไรอะ เฮ้ย
โอ้มันไม่ใช่แล้วเพื่อนมันมานี่แล้ว
เดินเดินมาเดินมาขึ้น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 
มันนี่แล้ว มันมาความ ว้าว โดน
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ ช็อตช็อตช็อต อุ้ยอะไรอ่ะ
มันเยอะเกินมันเยอะเกิน
เอ้า ใครปล่อยอะไรอ่ะ
กูติดเพื่อนกูติด
อะไรอ่ะ
ใจ
ทิ้งที่ช็อตทิ้งที่ช็อตไว้
มันเหนียว
เอ้ยมันเหนียว
มึงเข้ามาดิกูช็อตนี่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เอาไอ้ตาติดตา
<laughs> ช็อตช็อตช็อต ปั๊มหัวใจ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 นะ
กับไอ้ตาติดอีก ติดที่เดิมเลย
<laughs>
กูไม่มีช็อตแล้วนะ กูไม่มีช็อตแล้ว
กลัวไม่คำไว้กลัวไม่คำไว้
เอาไม่ข
กลัวไม่คำไว้
ตัวอะไรข้างหลังอ่ะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ำอะไร
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด 3 2 1ไปครับ
ไม่ฟรีครับทุกคน
ไม่ยาว
เอ้ยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
อุ้ยเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินแล้วกูเหนื่อย กูโดนเด็ก
กูช่วยเพื่อนก่อน
สวย กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายช็อตสวยเพื่อนช็อตสวย
โอ้มาดิมาดิไปแล้วกูไม่มา
เชี่ยมันเร็วมากมันเร็วมาก
โอ้มันไม่ใช่แล้วเพื่อนมันมานี่แล้ว
เอ้ยมันมาข้างบนมันมาจากข้างบน
มันมานี่แล้ว มันมากูอ้อมอ้อมอ้อม ว้าววัน
กูสัมภาษณ์กูสัมภาษณ์กู
โอ้
กูสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ กูสัมภาษณ์ กูสัมภาษณ์กูสัมภาษณ์
สัมผัส
ช่วยด้วยกูไปแล้วกูไม่สนอะไรเจี๊ย
มันเยอะเกินมันเยอะเกิน กูติดเพื่อนกูติด
เอา
เพื่อนกูติด
ไอ้เจี๊ยติดใหญ่ ไอ้เจี๊ยติดใหญ่
มันเหนียว
ช็อตไอ้ควาย เอ้า
เอาเดี๋ยวมันไปไหนแล้วเมื่อกี้มันหายไปเลย
หายเลย
เฮ้ยเอาไม้มา เพื่อนเอาที่ชุบไปเอาที่ชุบไป
ไอ้เจี๊ยช็อตไอ้เจี๊ยช็อต
ทุกคน
ใต้เก็บของใต้เก็บของ
โอ้เรารอดตายว่ะ
18,000วะ
ใช่
โอ้ my god
เรารอดตายว่ะ ที่ใหม่ครับ
ที่ใหม่นะครับที่ใหม่
มีเพื่อนปลาอยู่
อุ้ย
เอ้ยตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่มั้งโอ้กูโดน
อุ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนกูโดน
แอบหลังเสาแอบหลังเสา
โดนอะไร
อะไรวะ
ไอ้ตัวที่นี่เราสัมภาษณ์ติด
อุ้ย
ติดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ยโดนดึง
มาไปแล้ว
เฮ้ย โดนดึงเฮ้ย
ทำไมกับเพื่อนกู
โดนดึง
อ้าวมึงช็อตเลยเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยมีสองตัวเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเต็มเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เพื่อนกลับ
ยัง เชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลย
ปิดประตูดิปิดประตู
โอ้โหเอาเดี๋ยวแล้วมันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ เอา
ไป ออกเอา
เอา
อุ้ย
ตัวแตกตาย
เฮ้ยมันใช่เหรอมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ถ่ายทันปะ
ภาพหลอนนะ
ไปดู
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ไปสัมภาษณ์ไหมออกซิเจนยังเหลืออยู่เลย
ไอ้
ไม่สัมภาษณ์มันต้องอัดด้วย
เสียงอะไรข้างๆอ่ะ เฮ้ยตัวใหม่เพื่อนข้างๆอ่ะไอ้โหลสวัสดีครับเฮ้ยตัวใหม่สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย
ไม่กูสัมภาษณ์มันต้องอัดด้วย
<laughs>
ช็อต แผ่นเล่นแหละ เฮ้ยติดอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ ช่วยด้วยเพื่อน
อะไรอะ
เพื่อน
<laughs> อะไรอะ ช็อต
โดนดึงไอ้เหี้ยกูโดนดึงลงฮะ
ชัดเจชัดเจชัดเจดิ
ไอ้ไฟฉายกูติดไอ้เหี้ยมึงดูดิ
อ้าว
เอาไฟฉายติด
ไอ้ตัวใหม่เหรอเอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่มั้งโอ้กูโดน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนกูโดน
แอบหลังเสาแอบหลังเสา
โดนอะไร
อะไรวะ
ไอ้ตัวที่นี่เราสัมผัสติด
อุ้ยโดนดึง
สัมภาษณ์ไปแล้ว
เฮ้ย โดนดึง
เอาไอ้
มึงทำไมกับเพื่อนกู
เฮ้ย โดนดึง
อ้าวมันชักเลยเหรอ
ไม่ใช่กูโดนถีบ
เฮ้ยมีสองคนเฮ้ยตัวเชี่ยอะไรเต็มเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ เฮ้ยไม่เพื่อนกลับ
พยาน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  เชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลย
ปิดประตูดิปิดประตู
โอ้โหเอาเดี๋ยว
อะไร
มันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย เยอะขนาดนั้น
ออกไป ออกไปเอาไป
เอา
อุ้ย
ตัวแตกตาย
เฮ้ยมันใช่เหรอมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อตัวสปอนเหรอ
อ๋อตัวสปอนเฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูชูไหมกูชูไหม
เฮ้ยมังกรว่ะ
เออกูชูใหม่
เฮ้ยมันยิงนะมันยิงนะ
มังกร
เฮ้ยกูโดนยิง เอ๊ะทำไมเหมือนกลับมาที่แรกเลย
รอด้วยรอด้วยอุ้ยหอยทาก
ทางลงอยู่นี่ ว้าว
อ๋อเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะไม่เราจะขึ้นไปไงอ่ะมันอยู่ด้านหน้าคุณเนี่ย
ไม่ทางลงอยู่นี่ทางลง
มองไม่เห็นอ่ะ
ไปขึ้นดีกว่า แล้วอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เอ้ยสัมภาษณ์
เพื่อนตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
สัมภาษณ์เอ้ยกูโดนจับ
โอ้ย
อุ้ยเอา เป้เหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โดนจับตัว
เราเจอรูมดอีกแล้วนะครับ
มันเหมือน เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ไอ้เชี่ยใหม่ไอ้สัตว์ตกใจ เฮ้ยคนผีคนผี
เฮ้ย
ปีหลังกูปี
ไหนอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราอยู่กับใครอะ อ๋อ เราอยู่กันสองคนตา
ปืน
ออกซิเจนจะหมดแล้วกับฐาน อะ
โอ้ย
อะ
โอ้ยโดน
ไม่ใช่อ่ะ
เรียบร้อย
นั่นมันเป็นปืนช็อต
<laughs> คัดเหรอ คัดนะครับคัด
ได้
ตาชู
มันยังไม่ตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวตัวปืน
เพื่อนตรงนั้นก็มีปลาดาวนะ
ตัวปืน
ไหน ว้าว
โอ้โห
ไฟตายแล้ว
กลับทางนี้กลับทางนี้ทางไหน
เฮ้ยกูไม่เห็นปืนอ่ะ ฟิล์มกูไม่เห็นปืนอย่าไปทางนั้น
เจเอา ระเบิดเจ
เฮ้ยระเบิดระเบิด ว้าว
หาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบ
ออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด
ไม่ละ ออกซิเจนกูเหลือ5 4 3อ่ะ กูต้องถึง ปิด ปิด อู้ กลับ
ดันดันดัน
มันไม่ช่วย เฮ้ยมันไม่ช่วยเลย
เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะไม่เราจะขึ้นไปไงอ่ะมันอยู่ด้านหน้ากูเนี่ย ลึกมากเลยนะฮะลึกมาก เรากำลังลงไปสู่อันเคว้งคว้างอันไกลโพ้น
เพื่อนตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
สัมภาษณ์เอ้ยกูโดนจับ
โอ้ย
จับ
โอ้โห
เป้เหรอ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
จับตัว
ไปแล้ว
เราเจอรูมดอีกแล้วนะครับ
ผีคนผี สัมภาษณ์ไปแล้ว
เฮ้ย ผีหลอกนะครับทุกคนผีหลอก action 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 action
ไม่ใช่อ้าว
กูโดน
เรียบร้อย
อันนึงกูช็อต
cut เหรอ
cut
กูช็อตมันไม่ได้อ่ะ
อันนี้ต้องใช้ skill
cut นะครับ cut cut เอกเอกเอก
วันสุดท้ายนะครับ
วันสุดท้ายของการล่าท้าผีนะครับเฮ้ย swimming pool ว่ะสระว่ายน้ำดูดิมีสระว่ายน้ำด้วยเฮ้ยเดี๋ยวหัวชนต้นไม้หัวชนต้นไม้
อันนี้ว้าวเต่ากระดอง shit
เช่นนี้เราเคยสัมภาษณ์ยัง
ยัง
อะไรอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
เอากูอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กู
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยหลังเข้าไอ้ตาวิ่งเลยปุ๊บเพื่อนกูเห็นไอ้ตาบิน ไอ้ตา
แต่ว้าวช่วย โอ้โอ้ shit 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 oh my god I'm alone I'm alone เฮ้ยอยู่คนเดียวอ่ะหลังเข้าไปดีอ่ะหลังเข้าไปดีอ่ะหลังเข้าไปดีอ่ะไม่หันหลังไปไม่หันหลังไปนะครับวับเฮ้ยเจ๊รอด้วยรอด้วย
ไม่เห็นของกูป่ะเพื่อน
ไม่เห็นไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้มอง เฮ้ย เฮ้ย เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะหลังอะไรอะ
เยอะเฮ้ย
เยอะเยอะ เยอะ เยอะ ไป ไป
ไอ้วิทยุกูจะเก็บมาปะเนี่ย
ไป
ตาเพื่อน
วาตาไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว
เราต้องกลับทางไหนทางนี้ปะ
โอ้เสียงโคตรน่ากลัว
เอ้ยนั่นไอ้ตานี่ว่ะตา
ชุบไปก่อนเฮ้ยตัวอะไรอะ
กูหายป่านไม่เจอกูหาย
ไม่กู
เฮ้ยอะไรอะ
ไงตาไม่ตายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเอ้าแล้วกูตาย
ไม่กระโดดใส่
ปายกูรู้มึงดูกูอยู่แล้วมึงกำลังสมเพชกูอยู่ กูเหี้ยไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้แมนโอ้ my god เพื่อนกูตายแล้วใช่ไหมเนี่ยเพื่อนกูตายแล้วใช่ไหม เพื่อนกูตายแล้วใช่ไหมเนี่ยเพื่อนกูตายแล้วใช่ไหม กูไม่ยอมกูไม่ยอม
ฆ่าตัวตาย <laughs> สำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมไปติดตาม EP ต่อๆไปนะครับที่ช่อง Pink Monster นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
โดน
คลิปจบแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับพวกเรา แล้ว episode ต่อไปจะมีอะไรไปติดตามกันได้เลย วู้วู้